สัจธรรมว่างมีครั้งที่หนึ่งร้อยสิบสี่เรื่องรู้แจ้งชีวิต ท่านคงโหย่วฮันเหลินเมตตา เมื่อวันที่สิบหกพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สวัสดีท่านเฉียนเหยินที่เมตตาทุกท่าน อาจารย์ถ่ายทอดธรรม และผู้ร่วมบำเพ็ญธรรมทั้งหลาย เช้านี้ขอกราบพุทธญาณของทุกท่านด้วยความสงบสุข ขอสำนึกคุณต่อพุทธญาณของทุกท่าน ขอรับผิดไร้ขอบเขตต่อพุทธญาณของทุกท่าน ความผิดบาปข้อผิดพลาดทั้งปวง ความโลภโกรธหลง อวิชชาทั้งหมดทั้งปวง ขอรับผิด ที่ต้องทำเช่นนี้ เพื่อค้นหาจุดสมดุลของพวกเรา ค้นเจอจุดที่สมบูรณ์ของพวกเรา ค้นเจอโฉมหน้าแท้จริงที่ไม่เกิดไม่ดับของพวกเรา พวกเราต้องรู้แจ้งชีวิต อะไรเรียกว่ารู้แจ้ง ก็คือเห็นทะลุปลุกปลง ทะลุรูปลักษณ์ ส่วนการคิดคือเกิดรูปลักษณ์ คิดรูปลักษณ์ เพราะการคิดคือก่อเกิดรูปลักษณ์ รูปลักษณ์ไม่มีความนึกคิด รูปลักษณ์ไม่มีพุทธญาณ รูปลักษณ์คือวัตถุสสาร คือธรรมลักษณ์ทั้งปวงในโลกนี้ ชีวิตคนเราไม่เห็นโลงศพไม่หลั่งน้ำตา พวกเราไม่มีความรู้ที่เกิดจากการรู้แจ้ง แล้วพวกเราจะดำเนินล้ำลึกได้อย่างไร จะประจักษ์แจ้งได้อย่างไร พวกเราต้องทำความเข้าใจอัตตารับรู้ในความว่าง พวกเราต้องเข้าใจความสูงส่งของชีวิต ชีวิตคนเราไม่มาไม่ไป ไม่เกิดไม่ดับ แต่เมื่อมีเกิดก็มีดับ เมื่อมีมาก็มีไป แน่นอนที่สุด เพราะพวกเรามีอัตตารับรู้ในความว่าง พวกเรามีการฟัง การมอง คิด พูด ทำ ทำมากมายไร้ขอบเขต ล้วนอยู่ที่อัตตารับรู้ เกิดจิตเกิดใจ เกิดความคิด พฤติกรรม การกระทำ คนทั้งโลก รวมทั้งสัตว์ สัตว์ก็ใช้เสียงและรูปลักษณ์ของอัตตารับรู้ที่เป็นอวิชชา เกิดการต่อสู้แย่งชิง มนุษย์ก็เหมือนกัน ก็ใช้เสียงและรูปลักษณ์ของอัตตารับรู้ ต่างกับสัตว์ตรงที่สัตว์ใช้เสียงอวิชชา รูปลักษณ์อวิชชา เสียงที่ชั่วร้าย รูปลักษณ์ที่ชั่วร้าย ส่วนมนุษย์นั้นมีคุณสมบัติพอที่มีเสียงและรูปลักษณ์ที่ดีและชั่ว ถ้าไม่มีรูปลักษณ์ที่ดี รูปลักษณ์กุศลก็ไม่สามารถเกิดเป็นมนุษย์ ดังนั้นพวกเราต้องเข้าใจ บรรพชนมีบารมีธรรม พวกเรามีการบำเพ็ญเป็นอนันตชาติแล้ว วันนี้ได้ค้นพบโฉมหน้าดั้งเดิมของพวกเรา สิ่งที่สูงส่งที่สุด บริบูรณ์ที่สุด เป็นความจริงที่สุดของชีวิตคือเรื่องอะไร ก็คือต้องหาเจอกฎแห่งกรรม ถ้าเธอหาไม่เจอกฎแห่งกรรม เธอจะลงมือที่ตรงไหน เธอไม่มีที่จะลงมือ ไม่มีที่จะผันเปลี่ยน ไม่มีที่จะยุติ มีแต่ฟังตามนามรูปที่ว่า ทำดีได้ดี ทำชั่วได้ชั่ว ไม่ใช่ไม่ตอบสนอง แค่ยังไม่ถึงเวลา พูดแบบส่วนภายนอก กฎแห่งกรรมภายนอก พวกเรายังไม่รู้สาเหตุของกฎแห่งกรรม วันนี้พวกเราได้พบพระวิสุทธิอาจารย์ไตรโลก หาเจอหน้าตาที่แท้จริงของกฎแห่งกรรม เดิมมาอยู่ที่ข้างในความว่าง ความมีไม่มีกฎแห่งกรรม เพราะความมีไม่มีความคิด เคลื่อนไหวไม่เป็น จะมีกฎแห่งกรรมได้อย่างไร กฎแห่งกรรมอยู่ที่ความว่าง ความว่างในจิตใจจึงมีกฎแห่งกรรม ในความว่างอัตตาคือราชาการจำ มุ่งจดจำเฉพาะ จำธรรมลักษณ์ อะไรเรียกว่าธรรมลักษณ์ เช่น รูปลักษณ์ฟ้า รูปลักษณ์ดิน ลักษณะวิถี ลักษณะของคน เรื่องราว วัตถุ รูปลักษณ์เหล่านี้ล้วนไม่มีจิตญาณ ดำเนินการไม่เป็น ล้วนเป็นรูปลักษณ์ที่เกิดดับ เมื่อถูกจำอยู่ในอัตตารับรู้ ก็จะมีการแยกแยะ เธอรับรู้แยบยลหรือยึดติดสิ่งที่รับรู้ เป็นรับรู้กุศล หรือรับรู้อวิชชา ก็ต้องดูสิ่งรับรู้ของเธอ เรื่องที่เธอจำ เธอไปควบคุมมันไว้ มีธรรมวิถีก็มีรูปลักษณ์ มีรูปลักษณ์ก็มีธรรมวิถี คนเราเลอะเลือน รูปลักษณ์นี้ทำไมพวกเราต้องมีใจออกมา รูปลักษณ์นี้เดิมทีก็คือวิถีแยบยลแห่งจิตญาณ ว่างแท้แยบยลมี เดิมทีมันคือมีไม่มี ทำไมต้องเพิ่มอีกหนึ่งใจมาทำวุ่นวาย มาผูกมัด มาเกิดแบ่งแยก เกิดต่อสู้แย่งชิง มีคนมีฉัน ทุกรูปลักษณ์ในฟ้าดินล้วนคือมีไม่มี วิถีแยบยลแห่งจิตญาณ ว่างแท้แยบยลมี มีไม่มี ว่างไม่ว่าง ที่เป็นเสียงแยบยล รูปลักษณ์แยบยล แต่พวกเราเอามันมาเกิดใจ เธอเห็นหนึ่งรูปลักษณ์เกิดหนึ่งใจ เกิดหนึ่งใจเห็นหนึ่งรูปลักษณ์ ใจกับรูปลักษณ์เป็นหนึ่งเดียวตลอดกาล ไม่เคยห่างจากกัน เธอพูดถึงใจก็คือพูดถึงวัตถุ เธอมีใจวัตถุ แน่นอน เธอมีความจำวัตถุ รูปลักษณ์วัตถุ เธอต้องปรากฏร่างวัตถุออกมา ปรากฏแน่นอน เพราะเธอยึดติดวัตถุ พวกเราต้องเข้าใจว่าทำไมอนันตชาติมา พวกเราไม่สามารถตัดขาดจากถูกเผาถูกฝัง เน่าเหม็น ไม่สามารถตัดขาดความทุกข์ ไม่สามารถตัดกรรมสนอง ชีวิตคนเราทุกข์มากมาก สมัยก่อนไม่มียารักษาโรค เวลาเป็นโรคทรมานมาก ไม่มียาแก้ปวด เจ็บจนตาย สมัยนี้โรคบางชนิดก็ไม่มียารักษาให้หายขาด คนเรานี้ทุกข์ ดังนั้นพวกเราต้องสำนึกพระคุณของฟ้า บารมีธรรมพระอาจารย์ พวกเราต้องเข้าใจความหมายที่ซ่อนแฝงของการรับวิถีธรรม มันคืออะไร คือฟ้าดินเป็นหนึ่งลักรวม เป็นหนึ่งแก่นเดียวกัน วันนี้พวกเราเกิดเป็นมนุษย์ อยู่ด้วยกัน ล้วนอยู่ในความว่าง อยู่ข้างในความว่าง ต้องจำไว้ ไม่ใช่อยู่ในความมี ทำไมพวกเราจึงต้องเกิดใจ รูปลักษณ์มีไม่มีว่างไม่ว่าง ให้พวกเราใช้อย่างแยบยล แต่พวกเราเห็นรูปลักษณ์แล้วก็เกิดใจทันที อนันตชาติมา มนุษย์จึงแสวงหาชื่อเสียงผลประโยชน์ ความรัก อำนาจและเงินทอง พวกเราแสวงหาความรักก็คือเสียงและรูปลักษณ์ แสวงหาเงินทองก็คือเสียงและรูปลักษณ์ แสวงหาอำนาจก็คือเสียงและรูปลักษณ์ เพราะเกิดจากวิถีแห่งจิตใจ เธอต้องจำไว้ สิ่งที่เกิดจากวิถีแห่งจิตใจ ล้วนคือรูปลักษณ์ พวกเราต้องเข้าใจ อย่าเลอะเลือนอีก อย่าเชื่ออย่างงมงาย โปรดจำไว้ ความว่างไม่สามารถจำความว่าง ความมีไม่สามารถจำความมี ร่างกายไม่สามารถจำร่างกาย ข้างในความว่าง อัตตารับรู้ ทุกขณะจิต ทุกวินาที เกิดเกิดไม่ดับ ใช้ความมีที่อยู่ในความว่าง เมื่อข้างในความว่าง เธอใช้ความมี เธอใช้ความมี ถ้าเธอไปจับความมี เธอก็ยึดติดความมี ยึดความมีแล้วเธอก็มีการแบ่งแยก มีคู่ปรปักษ์ มีฉัน มีเธอ มีเขา พวกเราก็ต่อสู้แย่งชิง ความคิดของพวกเราเกี่ยวพันกัน ความคิดมีฝ่ายตรงข้ามกัน มุ่งแตกแยกฉับฉวย สิ่งที่พวกเราต้องทำความเข้าใจชีวิต สิ่งแรกคือ ว่างไม่ว่าง มีไม่มี เสียงและรูปลักษณ์ของอัตตารับรู้ สิ่งที่สอง เธอต้องใช้ มีไม่มี ไปขับไล่เสียงและรูปลักษณ์ เสียงและรูปลักษณ์อะไร พวกเราเรียกว่า เคราะห์ภายในความว่าง อะไรคือเคราะห์ภายในความว่าง ก็คืออัตตาจับสิ่งที่อัตตารับรู้ อยู่ข้างในความว่าง รับภัยพิบัติ รับชะตากรรม เธอจะไม่เอาไม่ได้ ชายหญิงทั้งโลก รวมทั้งสัตว์ สัตว์ยิ่งทุกข์ยิ่งน่าสงสารกว่า เคราะห์กรรมของคนก็ได้กล่าวมาแล้ว แม้จะตายก็ไม่มียารักษา เธอพูดสิ ทุกข์หรือไม่ทุกข์ น่าเวทนา น่าเวทนา ดังนั้น วันนี้พวกเราหาเจอวิถีแยบยลในการตัดขาดรากเหง้าของความทุกข์ ค้นพบเงื่อนไขของการตัดทุกข์ ตัดกังวล ป้ายทองยกเว้นความตาย กระบี่วิเศษไร้เทียมทาน จุดเป้าหมายก็คือไม่ต้องการเกิด ไม่ต้องการตาย ไม่ต้องการความกังวล ไม่ต้องเผาและฝัง งานที่พวกเราทุ่มเท ทำ ปฏิบัติ ก็คือเรื่องนี้ นอกจากเรื่องนี้แล้ว ล้วนเป็นเรื่องรูปลักษณ์ ตีกันในรูปลักษณ์ รูปลักษณ์ตีรูปลักษณ์ อยู่ในรูปลักษณ์ หลงรูปลักษณ์ เกลือกกลั้วอยู่ในรูปลักษณ์ พวกเรายังขาดตรงที่รูปลักษณ์ไม่สามารถเป็นรูปลักษณ์แยบยล ความว่างไม่สามารถเป็นความว่างแยบยล เห็นความมี ก็ต้องมีไม่มี ถ้าเห็นความมีเป็นความมี เธอสมควรตาย ตายไม่จบสิ้น ก็คืออัตตาจับสิ่งที่อัตตารับรู้ ดังนั้นองค์เดิมทั้งหลาย โปรดจำไว้ เธอรู้ได้ จำได้ ใช้ได้ อนันตชาติมา ให้เธอรู้ ให้เธอจำ ให้เธอใช้ แต่อย่าจับไว้ ถ้าจับพวกเราก็จบเลย จับก็คือจับเกิดตาย จับก็คือจับกฎแห่งกรรม จับก็คือจับการเวียนว่าย จับปุ๊บก็คือจับความทุกข์ จับความกังวล จับอิจฉา หึงหวง กัดกลุ่ม ต่อสู้แย่งชิง โลภ โกรธ หลง ล้วนคือไปจับมา จับสิ่งที่อัตตารับรู้มา พวกเราได้ยินสิ่งที่รู้ก็จับทันที เสียงมาแล้ว ดังนั้นจึงไม่มีใครสามารถสู้เสียงและรูปลักษณ์ได้ ไม่มีใครสามารถตีถูกเสียงและรูปลักษณ์ได้ เพราะมันวิ่งเร็วมาก ได้ยินก็เข้ามาทันที ได้เห็นก็เข้ามาทันที เข้ามาอยู่ข้างในทำสงครามกัน ไล่มัน มันไม่ออกไป มันอยู่ข้างในปลิ้นปล้อนกับเธอ ต่อสู้กับเธอ ให้เธอระเบิด ยิงปืน เอ็ม สิบหก ดังนั้นพวกเราจึงต้องจัดการเสียงและรูปลักษณ์ ก็คือห้ามไปจับเสียงและรูปลักษณ์ วันนี้จึงมาย้ำเตือนพวกเรา สิ่งแรกเข้าใจกฎแห่งกรรม สอง จัดการกับกฎแห่งกรรม ข้อที่สาม ต้องผันแปร ท่ามกลางการผันแปรไม่ไปจับมัน เรียกว่าแยบยลมี ถ้าจับมันก็มีกฎแห่งกรรม เรื่องที่สอง ต้องเอามีไม่มี เอามีไม่มีเท่านั้นมาจัดการเสียงและรูปลักษณ์ เป็นอนันตชาติ มีเพียงมีไม่มีที่สามารถจัดการได้ อย่างอื่นไม่สามารถจัดการเสียงกับรูปลักษณ์ได้ พวกเราสู้มันไม่ได้ มันร้ายกาจมาก มันไม่มีอะไรที่ไม่ผ่านทะลุ มันแข็งแกร่งมาก เพราะจับเสียงและรูปลักษณ์ เธอจึงมีเกิดแก่เจ็บตาย จึงมีทุกข์ตอบสนอง มีกังวลตอบสนอง มีเกิดตายตอบสนอง มีเผาและฝังตอบสนอง มีเน่าและเหม็นตอบสนอง เธอไปจับเสียงและรูปลักษณ์มา ถ้าเธอไม่จับมันก็คือเสียงแยบยล รูปลักษณ์แยบยล ว่างแท้แยบยลมี แยบยลมีว่างแท้ มีไม่มี ว่างไม่ว่าง ว่างไม่ว่าง มีไม่มี มีไม่มี ไม่ใช่ไม่มี เธอถือแก้วน้ำแล้ว เธอต้องวางลง ถือกับวางเป็นหนึ่ง ไม่ใช่สอง มีถือก็ต้องวาง มีวาง ต้องมีถือ เธอถือแล้วไม่วางลง มือเธอก็ใช้การไม่ได้อีก เธอใช้สภาวะเอาไปต่อสู้คนอื่น โจมตีคนอื่น ทำร้ายคนอื่น ทำลายคนอื่น บาปกรรมนี้หนักหนา เธอต้องไปพูดให้คนอื่นเข้าใจ ดังนั้นพวกเราต้องบำเพ็ญ ตนเองรู้จักผัน ผันจนไม่มีความทุกข์ ไม่กังวล การเกิดตายเป็นเรื่องที่เธอต้องยอมรับ เพราะมีเกิดต้องมีตาย ขอครั้งนี้เป็นครั้งสุดท้าย พวกเราต้องเข้าใจถึงความยิ่งใหญ่ของหลักธรรมสากล เดิมมาพวกเราคือมีไม่มีว่างไม่ว่าง พวกเราอย่าไปเชื่อสิ่งที่เกิดจากจิตใจ เพราะใจเกิดมี ใจเกิดมีแน่นอน ไม่มีความมีก็ไม่มีใจ มีไม่มีแล้วก็ไม่มีใจ ใจก็ดับแล้ว กลายเป็นวิถีแยบยลแห่งจิตญาณตน วันนี้หากข้าพเจ้าพูดไม่สมบูรณ์ ขอองค์เดิมของทุกท่านโปรดให้อภัย สำนึกคุณแล้ว สำนึกคุณอีก ขอบคุณแล้ว ขอบคุณอีก สวัสดี